สวัสดีครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็อยู่กับพ่อใหญ่ใบ้ครับนี่ นี่ครับพ่อใหญ่ใบ้นะครับนี่ โอ้ นี่ครับ ตัวจริงเสียงจริงแล้วครับมื้อนี้
ว่า
อุ้ย เอ้ย อหย่างน้อบัดนี้ครับ ภาษาใบ้ใส่กันนี่นะ โอ้ย เจ้าบอกเพิ่นให้หญ้าเหยื่อบ่มีเกิดเลย อหย่าง
ไปซื้อไปอีกคันหนึ่งเอามาคู่กันเลยละวะ
อ๋อ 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 โอ้
ไปซื้อมาอีกคันหนึ่งเอามาคู่กัน เฮ็ดบ่อนออกมาอีก เฮ็ดมุ้งออกมาอีก
โอ้
หยัง
เบิ่งพ่อใหญ่ใบ้เพิ่น เอา อิหยังล่ะครับบัดนี้ เออ เออ อิหยังเนาะบัดนี้ เอาไป เอาเลยเด้อบัดนี้ครับ บัดนี้
เพิ่นบอกว่า
เป๊ะ เป๊ะ เป๊ะ
เพิ่นบอกว่า มาขอเงินข่อยจังได๋ คือบ่ไปรูดเอาเงินมาใช้ เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้
น่ะ ไปรูด
บ่ โอ้ โอ้ เอาเลยเด้อครับ บัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้
ของคุณมีเนาะ เออ ให้มัน ให้ โอ้ เพิ่นว่ากระเป๋าเงินของเพิ่นนั่นอยู่พุ้น คันอยู่นี่เพิ่นสิเอาโซ่อยู่เพิ่นน่ะ
โอ้
เออ ได้ตั้ง 2,000 พุ้น เห็นบ่พุ้น
โอ้ เพิ่นได้เงินนั้นบัตรคนจน 2,000
แม่น
แม่น
โอ้
บัตรหยังอันเขาอัน นั่นล่ะ
บัตรพิการ
เออ สวัสดิการเพิ่นแน่
โอ้
บ่ได้เงินหลาย
อิหยังเนาะครับบัดนี้ แล้วว่าหยังนี่
ถ่ายคลิปก็งง
เอาเลยเด้อครับ โอ้ งงเลยครับบัดนี้ โอ้ เหงื่อแตกเลยครับพี่น้องเอ้ย
เพิ่นบอกว่าอัน เพิ่นบอกว่านี่เฮามีแอปอยู่ในนี้นี่ เออ ให้ซื้ออันใหญ่ๆ ที่เห็นว่า เออ
โอ้ ปวดหัวเลยครับบัดนี้ เอาแล้ว
ให้อันนี้โตอยู่ไส ของโต ของโต โอ้ เอาไปซ่อมอยู่เพิ่นได้เอามาว่าซั่น
ไปซ่อมอีกแล้ว โอ้ ตาย
เก้าหัวเลย
มันซ่อม
อิหยังนี่ พอแต่
เบิ่งทีละครับพี่น้องเอ้ยนี่
รถเพิ่นก็มีหนังสติก
โอ้ย
โอ้ เพิ่นน่ะ
โอ้ย ยก
โอ้
โอ้ย ตาย ไม่
โอ้ ไม้บักขามบ่ได้
ไม้งามยังสติกกับไม้บักขามครับพี่น้องเอ้ย
ครับ
นี่อิหยังนี่ อิหยังนี่
อันนี้เอาไว้หยังนี่ โอ้ เอาไว้ล็อก
โอ้ย
กันคนลักคนนะ
บ่ โอ้ โอ้ย
โอ้ หลานเพิ่นหลาย หลานเพิ่นหลาย เดี๋ยวมันสิจูงรถเล่นเพิ่นว่า
อ๋อ
ล็อกไว้ เดี๋ยวมันสิล้มทับหลานเพิ่น
เพิ่นว่าหลานเพิ่นหลายครับพี่น้อง ก็เลย จอดหม่องใดก็ต้องล็อกหม่องหั้นครับพี่น้อง ซั่นบ่ได้ครับนี่เออ
ครับ
อันนั้นเพิ่นไปไสล่ะ ถาม จะถามเพิ่น อันนั้นเพิ่นไปไสแล้ว มอไซค์ มอไซค์
โอ้ มอไซค์ตัวนี้ โอ้ น้องเพิ่นเอาไป
เขาเอาไปแล้ว อ้าว
เพิ่นเอาไป เพิ่นก็เลยบอกว่า เพิ่นได้จักรยาน
เขาเอาไปแล้ว ไอ้ยะ โอ้ โอ้
เพิ่นบอกว่าตั้งแต่สมัยน้อยๆ ตะกี้ขี่จักรยานแข่งกันกับเพิ่น ม่วนแฮง
บ่
ตะกี้ทางนี้ก็ปั่น ขี่แข่งกันไปอาบน้ำ เล่นน้ำสาแต่ก่อน
อ้าย ตั้งแต่สมัยเป็นบ่าวพุ้นแม่นบ่โอ้
แม่น
โอ้ย ตาย
แต่ไหลยิงกัน ยิงกันอยู่ทุ่งนากับเพิ่น
เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวเมืองศรีก็ได้ออกมาเยี่ยมหาพ่อใหญ่ใบ้ครับมื้อนี้ โอ้ย โอ้ย เยี่ยมเยียมถามข่าวกันก่อนครับนี่ เป็นไงเนาะพ่อใหญ่ใบ้เฮาว่าซั่นเนาะ
มีเฮาอยู่นี่สามคนเท่านั้น
โอ้ย เดี๋ยว เจ้าอดใจรอไว้ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวแล้วเด้อ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวแล้ว โอ้
ว่าอยากหัวเนาะ
โอ้
บอกกับเพิ่น โดนๆ ได้พ้อกับพ่อใหญ่ใบ้
แม่น เนาะ แม่น แม่นครับ โดนๆ ได้พ้อกันเทื่อหนึ่งครับ
อันนี้พ้อโดยบังเอิญนะครับนี่
โอ้ โอ้ แน่นอนอีหลีว่ะครับพี่น้องเอ้ย สายโหดอำเภอวังหินเฮาครับมื้อนี้ ได้ปั่นจักรยานครับมื้อนี้ โอ้ เอาเลยเด้อครับมื้อนี้ เอา หมวก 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 โอ้ โอ้ย ตาย
เป็นแต่คนขี้เล่นอยู่
โอ้ พุ่น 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 เพิ่นเคยขับแต่รถไถนาฟอร์ดครับ บัดนี้มาปั่นจักรยานครับพี่น้องเอ้ย โหดหลายนะครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งแนวล็อก แนวล็อกรถเพิ่นนี่ติล่ะ
ให้เบรก เบรกโต้อยู่ไส
อุ้ย
เอา ให้บ่าวเมืองศรีสอนแน่นั่น
เบรก โอ้ย โอ้ โอ้ ตาย โอ้ โอ้ ถ้าไผได้เบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนี่ ถือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับนี่ เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม